สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์วันที่สิบหกเนาะ เสาร์วันอาทิตย์วันที่สิบหกวันนี้ก็มาใส่บาตรเช่นเคยก็มี นม นมถั่วเหลืองเนาะนมถั่วเหลือง ไวตามิลแล้วก็มีขนมปัง ขนมปังแพ้ใส่ครีม ก็ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งละแต่ว่าก็ยังมืดอยู่ เสียงกากระร้อง ยังมืดอยู่ ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาบุญมาฝาก ใส่หน้ากากหนาแน่สามชั้นมันก็เลย อาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ ตอนนี้ก็ ต้องป้องกันแบบ เยอะๆ <laughs> ป้องกันหลายๆสามชั้นเลย ใส่หน้ากากสามชั้น เสียงมันก็จะเบาหน่อย เสียงนกอาจจะดังกว่าด้วยซ้ำ ก็คือเก่าพี่น้องเดินไปใส่อยู่ ตลาดวรจักรเนาะ ตลาดวรจักรแล้วก็จะเลยไปซื้อ พวงมาลัยด้วย ยังไปซื้อพวงมาลัยอยู่หันโอ้ย ข้ามถนนก็ต้องคอยมองรถเพราะว่ารถ เพิ่นสิวิ่งมาในซอยเนาะ รถเพิ่นสิวิ่งมาในซอยนี่นำ ก็ต้องคอยมอง ก็ตื่นเช้าทุกวันอาทิตย์เนาะ ก็สิมาใส่บาตร ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเอาบุญมาฝากทุกผู้ทุกคนเนาะ นกก็หลาย กาบินว่อนเต็มอยู่ อืม เสียงการ้อง นกหลายคัก ยามมื้อเช้า สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของนำ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทุกๆหม้องเนาะทุกๆที่ก็ ถือว่า โรคระบาดก็ระบาด ระบาดค่อนข้าง ค่อนข้างหลาย หลายๆจุดหลายๆหม้องหลายๆที่เนาะบ่ว่าสิเป็นในเมืองกรุงหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง ก็ ตัวเลขก็ค่อนข้างสูงก็บ่ขอพูดถึงตัวเลขละกันเพราะว่าผมก็บ่ ผมก็บ่ค่อยมีความรู้แล้วก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้หาข้อมูลเพราะว่า ยิ่ง อ่านข่าวหรือว่าดูข่าวเนาะก็สิเครียด เครียดไปกับ ข่าวสารนั้นๆด้วยก็เลย บ่ค่อยสนใจ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยมีเวลาในสิทำช่องของเจ้าของนำ ช่องก็เปิดสองช่องเลยพี่น้องเอ้ย ช่องหนึ่งก็เป็นช่องทำดาราเนาะ อีกช่องนี่ก็เป็นช่องที่ว่าถ่ายทุกอย่าง ลงทุกอย่าง มีหยังก็ลง เที่ยว กิน ทำบุญ ไหว้พระ ลงหมด ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อครับพี่น้อง มาใส่บาตร มาใส่บาตรนำกันครับ ขอข้าม ขออนุญาตข้ามถนนแล้วก็ไปใส่บาตรครับ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเนาะครับ สวัสดีครับ